ครับผมก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเจ้าลำโพงบลูทูธหรือว่าหูฟังบลูทูธหรือว่าบลูทูธไร้สายอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะ มาลองแนะนำดูนะครับผมว่าเสียงแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะครับผมควรใช้งานประเภทไหนหรือว่าเหมาะสมกับ คนประเภทไหนหรือว่าการทำงานอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาแนะนำให้ดูนะครับผมว่าเราควรเลือกแบบไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจากด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็น ลำโพงบลูทูธครับผมก็ ตัวนี้ค่อนข้างจะเสียงดีมากครับผมก็เสียงดังด้วยก็ ตัวนี้แนะนำให้เปิดตามห้องหรือว่าตามพื้นที่ สนุกสนานเฮฮาอะไรกับเพื่อนก็ได้ครับผมก็ ตัวนี้เลยครับผมเสียงชัดฟังดีมากครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังบลูทูธที่ไว้สำหรับออกกำลังกายนะครับผมก็จะเป็นแถบแม่เหล็ก ตัวด้านหลังก็จะเป็นแถบแม่เหล็กนะครับผม ที่สำคัญเป็นหูลูกยางด้วยครับผมหูลูกยางก็จะฟังเบสได้ดีครับผมเน้นเรื่องของเบสเลยครับผมหูฟัง ทุกประเภทที่มันเป็นหูลูกยางแบบเนี้ยค่อนข้างจะฟังเบสได้ดีนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเหมาะกับคน ออกกำลังกายหรือว่า ชอบเดินทางหรือว่าเดินเที่ยวเดินเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามัน เป็นสายให้คล้องคออย่างนี้นะครับผมก็เสียบกับหูฟังมันก็ค่อนข้างจะ แน่นดีครับผม มันไม่เหมือนหู เอ่อหูแบบนี้นะครับผมเพราะหูแบบนี้มันไม่มีลูกยางนะครับผมมันต้องพอดีกับหูคนที่ใช้งานนะครับผมมันถึงจะฟังเบสได้ดีนะครับผมตัวนี้ ก็อันนี้ก็คร่าวๆไว้เท่านี้นะครับผมก็จะเหมาะกับคนออกกำลังกายฟังเบสเน้นฟังเบสนะครับผมแต่คุยงงคุยงานอะไรงี้ก็ได้ครับผม โอเคส่วนเจ้าหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับผมเป็น หูฟัง ที่เป็นจุกลูกยางเหมือนกันนะครับผมก็เป็นหูฟังบลูทูธไร้สายเหมือนกันก็เบสมันก็ค่อนข้างจะดังดีมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหูลูกยางส่วนใหญ่หูลูกยางตัวเนี้ยมันจะ เน้นฟังเบสได้เลยนะครับผมแต่ว่าคุณภาพเสียงใสมันก็อาจจะ drop ลงสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมแต่ เรื่องการใช้งานของการ ฟังเพลงคุยงงคุยงานอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับผมแต่ตัวนี้มัน เสียอย่างเดียวตรงที่ว่ามันต้อง control ผ่านโทรศัพท์นะครับผมเพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีเอ่อ เพิ่มเสียงเบาเสียงอะไรจากที่หูฟังนะครับผมแต่ว่ามัน รับสายวางสาย stop เพลงหรือว่าหยุดเพลงได้แค่นี้นะครับผมส่วน เรื่องเสียงเรื่องเบสอะไรงี้โอเคเลยครับผมผ่านครับผมตัวนี้ก็ ลองเลือกกันดูนะครับผมส่วนตัวนี้ครับผมก็จะเป็น airpod air x-pro นะครับผมก็จะเป็นหูฟังไร้สายบลูทูธนะครับผมแต่มันไม่ได้เป็นจุกลูกยางนะครับผมมันก็จะเป็นหูฟังธรรมดาอย่างนี้นะครับผม แต่ตัวนี้ผมบอกเลยครับผมว่าใช้ดีมากครับผมตัวนี้ไม่ว่าจะฟังเพลงคุยงานคุย กับแฟนคุยกับกิ๊กอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับผมเสียงใสฟังชัดมากครับผม ที่สำคัญตัวนี้ ไม่ว่าจะเพิ่มเสียงเบาเสียงหรือว่าเล่นเพลง stop เพลงหยุดเพลงอะไรงี้ control ที่หูฟังได้หมดเลยครับผม ก็จะเป็นการสัมผัสที่หูฟังเลยนะครับผมไม่ต้องไป control ที่โทรศัพท์นะครับผมตัวนี้ ก็ จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นการ คุยงานคุย โทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะครับผมที่ว่าไม่ได้เน้นเบสอะไรนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหูฟังธรรมดาไม่ได้เป็นหูฟังเป็นจุกลูกยางนะครับผมเพราะว่าถ้าจุกลูกยางมันจะ เก็บเสียงด้านนอกได้ดีหมดเลยครับผมแต่ว่าเวลาเราเสียบหูลูกยางแล้วอ่ะมันจะดังอู้อู้อู้หน่อยมันเออบอกไม่ถูกครับมันจะ ประมาณนั้นแหละเอาคิดซะว่าเข้าใจกันแล้วกันนะครับ แต่คุณภาพเสียงผม ให้โอเคมากเลยครับตัวนี้ก็ กลับมาที่ตัวนี้นิดนึงครับผมตัวนี้ก็ control ผ่านตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวมา แนะนำดูนะครับผมว่าอันไหนควร ใช้อะไรแบบยังไงนะครับผม ถ้าคุณจะฟังเพลงแบบฟังกับเพื่อนกับอะไรอย่างนี้นะผมก็เป็นตัวนี้เลยครับผมลำโพงบลูทูธครับผม แต่ถ้าจะเน้นเบสก็เป็นตัวนี้เลยครับผมตัวนี้ก็ฟังได้นะครับผมแต่ว่ามันจะรองลงมาจากตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะฟังกับเพื่อนกับฝูงหรือว่าเปิดฟังในห้องนะครับผม ส่วนถ้าจะเป็นแบบคุยโทรศัพท์คุยกับแฟนคุยกับกิ๊กตัวนี้เลยครับผมเสียงใสฟังชัดมากครับผมก็รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยได้คุยโทรศัพท์ครับผมแต่ว่ามันก็เปิดคุยได้ก็เหมือนกับคนเราเปิดลำโพงคุยอะไรประมาณนี้แหละครับผม แต่ตัวนี้มันเสียงใสรองลงมาตัวนี้นะครับผมแต่ว่ามันได้เสียงเบสมาช่วยด้วยครับผมเพราะเป็นหูลูกยางครับผม อันนี้ก็จะ drop ลงมาหน่อยเพราะว่ามันเป็นหูลูกยางครับผมก็ อันนี้ก็ ฟังเสียงใสฟังชัดหนึ่ง สอง สามประมาณนี้นะครับผม โอเคยังไงคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ เป็นการแนะนำวิธีการเลือกหูฟังบลูทูธให้เหมาะกับคนที่ใช้งานนะครับผมก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองให้ดูนะครับผมว่าหูฟังแต่ละตัวนะครับผมมันใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองเปิดฟังเพลงดูแล้วก็จับเวลานะครับผมว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนครับผมโอเคยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ